สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีสกุชชี่เข้ามาใหม่นะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ จริงๆแล้วอันนี้นะคะจะเป็นสินค้าราคาเซลล์นะคะ ก็คือจะเป็นสินค้าที่แบบว่าเก็บไว้นานนะคะ เพราะฉะนั้นบางชิ้นเนี่ยอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ ก็เราจะแจ้งไปเลยนะคะว่าเออตำหนิเนี่ยอาจจะมีประมาณไหนประมาณไหนนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ทุกทุกชิ้นลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติที่เราเคยขาย นั่นแปลว่าทุกชิ้นเราขาดทุนแน่นอนนะคะ แต่ว่าเราจะมาเคลียร์สต็อกให้เพื่อนๆกันนะคะ ก็ทุกคนก็จะได้สินค้าไปในราคาที่แบบถูกย่อมเยานะคะ ก็เน้นสำหรับคนที่แบบเอาไปบีบเล่นสนุกสนานตัวนี้จะคุ้มมากๆนะคะ คือบางชิ้นจะมีตำหนิหรือแพ็กเกจยับบ้างอะไรอย่างนี้ขอคนรับได้กับตรงนี้นะคะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะสามารถ ทักไลน์แคปรูปแล้วก็ทักไลน์เข้ามาสั่งได้เลยนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่รับจองไม่รับผ่อนนะคะ ทางร้านนะคะมีดูสามารถดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ทาง ไอ จี นะคะ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ซึ่งก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ จะมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวที่น่ารักมากๆแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เป็นตัวที่แบบมาน้อยมากๆ เพราะว่าเราคิดว่าเราขายหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่านี้มีเหลืออยู่นะคะ ราคากล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ทุกคน นี่นะ น่ารักมากๆนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยแพ็กเกจหรูหราเป็นกล่องแล้วก็มีพลาสติกแบบนี้มาให้นะคะ อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะ สนใจแคปรูปได้เลย ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เขาจะเป็นแบบมุกแบบนึงนะ มุกที่แบบเหลือบชมพูนะคะ ทุกคน เป็นมุกเหลือบชมพูเห็นไหม แล้วก็สีสวยมาก ตัวสกุชี่คือดีมากนะคะ ทุกคนนิ่ม แล้วก็เหมือนจริงมากๆเลยค่ะ จะมีลายเส้นคิบุด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะ เป็นของแบรนด์คิบุนะคะ เป็นแบรนด์สกุชี่ที่พิมรู้สึกว่าราคาจับต้องได้จริงๆ ตัวนี้หกร้อยเก้าสิบบาทเลยนะคะ ลดราคาเหลือชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สนใจแคปรูปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นไอติมคิบุซูเปอร์จัมโบ้เลยนะคะ เป็นไอติมแบบสามสกู๊ปนะคะ ซึ่งแบบสีสวยมาก สีสวยตั้งแต่แพ็กเกจยันสกุชี่เลยนะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิอาจจะเป็นรอยกดทับบ้างนะคะ แต่ว่าพิมยังไม่ค่อยเห็นนะ ทุกคนดูความ slow slow มาก เนื้อดีมากนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากปกติหกร้อยเก้าสิบค่ะ ถูกมากเลย ขาดทุนมากเลยนะคะ สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะ น่ารักมากจริงๆ แล้วก็มีไม่เยอะนะคะ มีน้อยมากๆนะคะ สนใจแคปรูปได้เลย อันนี้เนื้อดี เนื้อดีมาก ต่อมานะคะจะเป็นตัวที่พิมชอบมากๆเลยนะคะสำหรับคิบรุครีมเค้กนะคะ แบบอืมทำไมน่ารักขนาดนี้ สีก็คือ princess มากนะคะ อันนี้เราเคยขายห้าร้อยเก้าสิบบาทเลยนะคะ ตัวนี้จริงๆยังไม่เห็นมีตำหนิหรืออะไร อาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ประปรายเนาะในแต่ละชิ้นนะคะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ สีสวยมาก ชิ้นใหญ่มากด้วยนะคะ ชิ้นเนี่ย อันนี้คือแขนนะ ก็คือยาวมาเกือบถึงศอกแล้วนะคะ เป็นสกุชี่ที่ยาวมากๆนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มีลายเส้นตรงนี้ กลิ่นหอมแบบ candy มากนะคะ กลิ่นหอมแบบหอม candy ทุกคนบอกไม่ถูก <laughs> แล้วก็ความนิ่มนะคะ ความ slow ก็คือประมาณนี้เลย ก็ slow มากเลยเนาะ อืม ดูดิ slow เนื้อดี เนื้อแบบ soft มากนะคะ นุ่มจริงๆ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สนใจแคปรูปไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโอริเกอร์น้องหมูนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้อาจจะมีแบบเป็นรอยกดทับนิดๆหน่อยๆนะคะ หรืออาจจะแบบแบนนิดๆหน่อยๆนะเนื่องจากน้องทับกันมานะคะ จากตัวนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท พิมพ์ลดราคาให้เหลือชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นสกุชชี่ที่ราคาน่ารักมากๆ แล้วก็น้องเนี่ยเนื้อนุ่ม slow มากๆนะคะ แนะนำมากเลยตัวนี้คือแบบราคาลดลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ คุ้มทุกคนคุ้มจริงๆ สามารถมาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นน้องคนนี้เลยค่ะ น้องคีบรุแกะนะคะ เป็นอีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะคีบุ sheep นะคะ เห็นไหมแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวสกุชี่มีความว่าชิ้นใหญ่อยู่นะคะ บางชิ้นอาจมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะคะ อะไรแบบนี้นะ ก็โอเคนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จากที่เคยขาย ห้าร้อยเก้าสิบ เลยนะทุกคน เขาไม่ได้ตัวเล็กนะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยมาบีบกันเลยเนาะ คือบีบเต็มสองมือได้เลยนะคะ มือพิมพ์ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เออ นี่นะคะเห็นไหมน้องน่ารักมาก ทุกคนเนื้อแบบดีมากๆ แล้วก็แบบบีบหัวแกะฟินจังเลย ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็แบบนุ่มนิ่มมากนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะสำหรับน้องแกะมีมาน้อยมากๆเหมือนกันนะคะ แคปรูปได้เลยค่ะ ต่อมาจะเป็นน้องหมี teddy bear นะคะ ของแบรนด์คิบุนะคะ ตัวนี้เป็นน้องหมีที่แบบน่ารักมากทุกคนน่ารักมากจริงๆมีลายเส้นนะคะ ตัวนี้คือแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ หรือเรียกได้ว่าอาจจะไม่มีเลยนั่นเอง <laughs> นะ เพราะพี่ยังไม่เห็นเลยนะคะ อันนี้นะคะ ราคาตัวละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ น่ารักมากจริงๆทุกคน แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ เนื้อสกุชี่แบบ slow มาก ทุกคนเราบีบให้ดู และสามารถเอาไปตั้งโชว์ได้ด้วย แล้วความ slow แบบเบอร์เวอร์บังขนาดนี้ เนื้อดีจริงๆทุกคนตัวนี้ ใครสนใจนะคะ สามารถแคปรูปไปได้เลย น่ารักมาก ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสกุชี่คีบุ pineapple นะคะ จะเป็นสับปะรดคีบุนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เนื้อดีมากๆของคีบุเลยนะคะ นี่ทุกคนดูความ slow slow มากนะคะ เนื้อนุ่มมากนะคะ แล้วก็แพ็กเกจจะเป็นแพ็กเกจแบบ seal นะคะ ตัวนี้เนี่ยพิมพ์มีของน้อยมากๆเลย ก็เลยไม่ได้เก็บเอง ก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ แต่ว่าจะบอกเลยว่าเขาหอมมาก เนื้อเขาดีมากนะคะ สีของอ่าตัวสับปะรดเป็นสีแบบมุกๆด้วยนะคะ เนื้อดีมาก แล้วก็ slow มากจริงๆ อันนี้แนะนำเลยค่ะ มีมาน้อยมาก ต่อมานะคะเป็นคีบรุ Jumbo Cones นะคะ หรือเป็นไอติมคีบุของแท้นั่นเองนะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็เห็นไหมตรงนี้นะคะ บางชิ้นโคนเขาจะมีแบบฟี่ๆบ้างอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากน้องก็อยู่ทับๆกันมาในรังนะคะ ก็อยู่กันแบบนั้นนานแล้วนะคะ แล้วก็บางชิ้นเนี่ยเห็นไหมตามจุด อันนี้ไม่ใช่ตำหนิเขานะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ในแทบทุกๆชิ้นเลยนะคะ ซึ่งมันอยู่ในแพ็กเกจไม่มีใครสามารถไปทำตำหนิเป็นจุดๆให้น้องได้นะคะ อันนี้ก็คือแจ้งไว้ก่อนเลยนะ ราคานะคะจะอยู่ชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จากเราเคยขาย ห้าร้อยเก้าสิบ บาททุกคน ลดไป สี่ร้อยหกสิบ บาทเลย ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์คิดกันเอานะคะ slow มากเนื้อดีมากตัวนี้รับประกันเรื่องเนื้อเนื้อดีจริงๆใครได้ไปก็ชอบนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทแคปรูปได้เลยนะคะของแท้แน่นอนนะคะตัวนี้ ต่อมาจะเป็นเค้กส้มมารีดี้แบบกล่องตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะคิดว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่พิมพ์เห็นยังไม่มีนะคะนอกจากจะเป็นฐานที่มันแบบอันนี้ซึ่งมันเป็นปกติ อยู่แล้วอะนะคะ <laughs> เป็นกล่องแพ็กเกจแบบนี้นะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทชิ้นใหญ่อลังการงานสร้างมากเวอร์นะคะแล้วก็เนื้อดีอลังการเหมือนกันนะคะเห็นไหมความส้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่ารักมากนะคะมาบีบกันเลย ชิงชิงตึงตึงเนื้อดีมากนะคะทุกคนเนื้อแบบดีมากดือมากๆราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะหอมมากด้วยนะสนใจแคปรูปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะทุกคนเป็นสกุชี่ข้าวโพดปิ้งอีริกในตำนานนะคะทุกคนน่าจะรู้จักตัวนี้ถ้าใครมาทันนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากปกติสี่ร้อยเก้าสิบเลยนะตัวนี้นะคะคือเห็นไหมฝั่งเนี้ยเขาจะมีความตรงๆมากๆคือฝั่งนี้เขาจะแบนไปนิดหน่อยนะคะก็นั่นแหละทุกคนแล้วตัวนี้หอมข้าวโพดมากเหมือนจริงมากแล้วก็ดูมันแบบนิ่มมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาบีบกันนะคะ ดูค่ะทุกคน ทุกคนดูค่ะจริงๆเขามีข้าวโพดชีสข้าวโพดต้มแล้วก็ข้าวโพดปิ้งเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราหาเจอได้แค่ข้าวโพดปิ้งเลยแล้วน้องคือน่ารักมากเนื้อแบบดูดิ slow มากเลยนะคะสนใจแคปรูปไปได้เลยนะคะชิ้นยาวมากๆนะคะประมาณนี้เลยนี่นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสนใจแคปรูปได้เลยค่ะสวยมาก อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นคีบรุซีลสีธรรมดานะคะถ้าใครเคยเห็นเราจะขายสี limited อยู่ในร้านนะคะอันนี้จะเป็นสีธรรมดานะคะแพ็กเกจจะเหมือนกันกับตัว limited แต่ว่าจะมีสองสีแบบนี้ซึ่งเราเห็นตำหนิตรงที่น้องจะมีรอยบ้างนะคะประปรายนะคะทุกคนก็คือจะมีรอยบ้างประปรายนะคะประมาณเนี้ยทุกคนอันนี้จริงๆต้องขายประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแต่ว่าพิมพ์ขายแค่ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งราคาแต่ก่อนมันคือห้าร้อยเก้าสิบบาทเลยนะทุกคนอันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะน้องจะเนื้อดีมากน้องเป็นเนื้อมุกด้วยนะคะเห็นความ slow น้องไหมน้องเนื้อดีมากจริงๆทุกคนใครอยากได้สีฟ้าแคปรูปไปได้เลยนะคะ slow มากแบบงงนะคะแล้วข้อต่อมานะคะอันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ชึบ slow มากทุกคนแล้วก็ ตำหนิที่เราเห็นอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นสีที่แบบว่ามีรอย crack บ้างตามกาลเวลาเนื่องจากว่าน้องก็ค่อนข้างมีอายุแล้วน้องเป็นแมวน้ำแก่แล้วนะคะก็ราคาคือลดลงไปเยอะมากจริงๆใครชอบสกุชี่ที่แบบเนื้อดีๆอยากเอาไปบีบเล่นไม่ได้ซีเรียสตรงนี้มากแนะนำค่ะ ต่อมาจะเป็น แอปเปิล ของคิบุรุ่นเก่านะคะถามว่ารุ่นเก่าคืออะไรรุ่นเก่าคือแพ็กเกจจะเป็นใสแบบนี้นะคะเป็นแพ็กเกจแบบผูกแบบนี้ค่ะ อันเนี้ยจะมีความวินเทจมากกว่าทุกคนคือเขาจะมีเป็นตะข่าย แอปเปิล ปกติแต่ว่าแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะส่วนรุ่นใหม่แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นรุ่นเก่าซึ่งหายากกว่านั่นเองเนาะแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะคะอันนี้นะคะจะเป็นตัวสกุชี่แจ้งไว้ก่อนว่าตัวนี้สกุชี่จะมีตำหนินิดหน่อยนะคะคือเป็นตำหนิจากรอยกดทับเห็นไหมทุกคนเป็นประมาณนี้นะคะก็คือมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเรารู้ว่ามันเกิดจากตัวน้องคนนี้ค่ะตัวน้องตะข่ายของน้องเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็คือ เป็นของมือหนึ่งนั่นแหละทุกคนเพียงแต่ว่ามันอยู่ในแพ็กเกจนานไปหน่อยนะคะ อันนี้นะคะจะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใครซื้อแล้วลองถอดแพ็กเกจแล้วเอาไปตั้งดูนะคะ บางทีมันอาจจะขึ้นมาก็ได้นะ กลิ่นหอมแอปเปิลมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อสกุชี่เป็นอะไรที่ดีมาก กลิ่นหอมแอปเปิลเนื้อดีนุ่ม slow สุดๆ จะบอกว่าตัวนี้เนื้อดีมากจริงๆทุกคน ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลย เนื้อดีมาก slow สุดๆเลย ต่อมาจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นน้องทับทิมนะคะ ของแบรนด์คิบรุ ใครสายสกุชี่บีบแบบบีบง่าย สกุชี่แบบเนื้อดี แนะนำตัวนี้เลย คือสีสวยมากทุกคน แล้วก็คือจะบอกว่าตัวนี้อาจจะมีตำหนิเป็นรอยกดทับจากถุงบ้างเล็กน้อยนะคะ ใดๆเนาะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากปกติสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ บีบให้ดูเลย ทุกคนดู เนื้อดีมาก ดีเวอร์เวอร์เลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวคือชอบเนื้อตัวนี้มาก เขาบีบง่ายนะคะเป็นวงกลมบีบง่ายเนื้อดีนุ่ม slow กลิ่นหอม คือครบสำหรับสกุชี่ชิ้นหนึ่งควรจะมีนะคะ สีสวยด้วย อืม บวกเข้าไปนะคะ มีความแบบผลไม้น่ารักน่ารักทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สนใจแคปรูปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเค้กของ อารีดี้นะคะ จะเป็นแบบเอ่อเป็นเหมือนเค้กกุหลาบนะคะทุกคน ตัวนี้ใครสายเนื้อสกุชี่นิ่มหนุบหนับแนะนำตัวนี้เลยนะคะ แพ็กเกจเขาจะเหมือนกันทั้งสองสีนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท รับสีไหนครับรูปสีนั้นไปได้เลย แพ็กเกจจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าบางชิ้นเนี่ยจะมีตำหนิเป็นรอยกดทับจากแพ็กเกจบ้าง หรือจะแบนๆบ้างเล็กน้อยนะคะ บางชิ้นก็จะเป็นเยอะกว่านี้นิดหน่อย บางชิ้นก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ พิมจะสุ่มไปให้นะคะ ไม่ได้แบบว่าเออเลือกให้ใครเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะสุ่มๆไปให้เลยนะ คือหยิบชิ้นไหนได้ก็เอาให้ชิ้นนั้นเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นตำหนิที่ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ มาบีบกันเลย เนื้อตัวนี้นะคะหนึบแบบมาร์ชเมลโล่มาก เนื้อมันจะหยุ่ยๆนะคะ ทุกคนลองดู มัน slow มากจริงๆนะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็ชิ้นใหญ่บีบเต็มมือดีนะคะ ต่อมาเป็นสีชมพูเป็นสายหวานนะคะ ตรงนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ฐานเป็นสีชมพูค่ะ เห็นไหม มาบีบกันเลย นี่นะคะ ทุกคนมัน slow แบบ slow มากๆเลย เนื้อแบบหยุ่ยๆมากนะคะ จะเป็นแบบเนื้อมาร์ชเมลโล่มากๆนะคะ ใครที่ไม่เคยบีบตัวเนี้ยจริงๆต้องบีบสำหรับใครสายบีบ ใครสายเอาไปบีบอะไรเงี้ย คือแนะนำจริงๆเลยค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็น Snow Boot นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะไม่มีตำหนิเลยนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ แพ็กเกจจะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆ ทุกชิ้นมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เนื้อแบบดีมากๆเลยนะคะ จะมีลายเส้นนะคะ เขียนว่าคีบรุตรงนี้ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมพอดีมันเป็นสีขาวนะคะ น้องน่ารักมากๆนะทุกคนดู แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นความ slow ค่ะ เขา slow แล้วก็มีกลิ่นหอมบีบสนุกมากๆนะคะ นิ่มมาก แล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ราคากล่องละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะ น่ารักมาก ต่อมาจะเป็นมะม่วงอารีดี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ ที่เราเคยเอามาคือเราขายในราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ซึ่งตัวนั้นนะจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ แต่อันนี้นะคะคือบางชิ้นแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ บางชิ้นไม่มีตำหนิเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนของราคาหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ที่เราเคยขาย อันนี้เราจะจะขายแค่ชิ้นละหนึ่งร้อยนะคะ ส่วนบางชิ้นนะคะจะเป็นแบบเป็นรอยกดทับหรือว่าจะแบบ บี้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบนๆนิดนึงนะคะเออนั่นแหละ ซึ่งเราจะขายคละกัน เราจะสุ่มหยิบให้เลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ลดไปสามสิบ บาท บางคน บางคนก็คือได้ไปแบบเป็นตำหนินิดหน่อย บางคนได้เป็นตำหนิเยอะหน่อย แต่ก็คือยังราคาคุ้มมาทุกคน เราเคยขายหกร้อยเก้าสิบเลยนะ แล้วก็บางชิ้นก็คือไม่มีตำหนิเลยนะคะ อันนี้ แต่เราขอ เคลียร์แจ้งไว้ก่อนเลยว่าทุกชิ้นน้องเนื้อดีมาก น้องสีสวยมาก ทุกคนดูเนื้อ หาดีกว่านี้ที่ไหนทุกคน หาดีกว่านี้ที่ไหน อ้าว ไป ไปจ้า เนื้อดีขนาดนี้ <laughs> ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สนใจแคปรูปได้เลย เนื้อดีมาก กลิ่นหอมมาก ตัวนี้ไม่มีใครไม่ชอบเนื้อ รับประกันเลย เนื้อดีแบบสุดๆ จริงๆ อันนี้นะคะจะเป็น Lucio de Patissier นะคะ เป็นครัวซองของ Lucio นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่หายากมากๆแล้วนะคะ นี่นะ จะเป็นของแบรนด์ Nick นะคะ ซึ่ง สวยมากทุกคน สวยแบบสวยมาก สวยทุกรายละเอียดจริงๆ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาจะไม่ค่อย slow นะคะ ถามว่าเขานุ่มไหม เขานุ่มนะ แต่เขา slow นิดเดียวนะคะ แต่ว่าใครที่เน้นเก็บสกุชชี่สวย เน้นแบบเอาไปห้อยหรือเอาไปแบบเก็บสะสมจริงๆ แนะนำตัวนี้เพราะสวยมาก สวยทุกรายละเอียด เก็บเนี้ยบทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ หนึ่งร้อยบาทจาก สี่ร้อยเก้าสิบ เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชูโรสรูปหัวใจนะคะ ของแบรนด์นิกเหมือนกันค่ะ นี่นะ ราคานะคะชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยมากทุกอนูรูขุมขน <laughs> slow นะคะ ทุกคน slow มากเห็นไหม เนื้อดีมาก slow ค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะจะเป็นแบบ ช็อกโกแลตเค้กหรอ หรือว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะทุกคน ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ สนใจสามารถแคปรูปไปได้เลย คือสวยทุกคนเหมือนจริงมากนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ slow มากแต่ว่าสวย สวยแบบสวยวินเทจมาก อันนี้จะเป็น cinnamon roll นะคะของ Cafe Dien เหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทค่ะทุกคน slow มากดูดิ เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็สวยมากจริงๆ ดูทุกคนมันสวยมาก ราคาแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ แคปรูปได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัท cinnamon roll นะคะ หรือว่าน้อง cinnamon ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะทุกคนน่ารักมากแบบอืม cute จริงๆ อันนี้นะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เขาจะมีความ slow อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่แบบความน่ารักเอาไปเต็มร้อย เอาไปห้อยกระเป๋านักเรียนคือเก๋มากหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทุกคนคะต่อมาตัวนี้นะคะ เราจะขออนุญาตขายเป็นเซตเพราะว่าเรามีเซตเดียวนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะหาได้อีกแล้วนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่เซตละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งปกติราคาชิ้นละ สามร้อยเก้าสิบ คือซื้อชิ้นหนึ่งก็ราคาเกือบเท่าทั้งหมดนี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาททุกชิ้นมีความนุ่ม slow tag เป็นของแซมมี่นะคะ ใครสนใจแคปรูปได้เลย มีเซตเดียวจริงๆนะคะ เซตเดียวแบบเซตเดียวจริงๆเลย tag นะคะจะเป็น tag แซมมี่สีชมพูแบบนี้นะคะ ใครสนใจทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เราให้ดูความ slow เนาะ อันนี้ก็จะเป็นความ slow นะคะ อึบ นี่คือเขา slow ประมาณนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ แปลว่าทุกชิ้นเนี่ยมีความนุ่ม slow หมดเลยนะคะ สามารถทักมาสั่งกันได้เลยนะคะ ตัวนี้มีเซตเดียวจริงๆนะ อันนี้นะคะจะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กสามชั้นของรุ่น Cafe de N Premium นะคะ ซึ่งจะเป็น tag แดงค่ะ Premium ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ บาททุกชิ้นนะคะสำหรับ tag แดงเนาะ อันนี้นะคะพิมพ์จะขายในราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้น แล้วถ้าใครรับเป็นเซตนะคะ สามร้อย บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าหายากมากๆสำหรับ Cafe de N tag แดงนะคะ นี่นะ มาดูตัวสกุชี่กันเลยสำหรับ tag แดงจะบอกว่าความพิเศษของเขาก็คือนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ นุ่มแบบ slow ทุกชิ้นจริงๆนะ มันนุ่มมากจริงๆนะ เออ ใครจะรับสีไหนครับรูปไปได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นสีแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะ ดูทุกคน ความแบบความพิเศษของเขาก็คือตรงนี้คือเขานุ่ม slow ทุกชิ้น นุ่มแบบนุ่มจริงๆนะ เออ คือไม่นุ่มปลอมนะคะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาท เซ็ตละสามร้อยบาทค่ะ ต่อมาอันนี้นะคะจะเป็นเซต <laughs> เซตเค้ก Cafe de N Premium นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะขอขายเป็นเซตนะคะ คือไม่ขายแยกนะคะ ราคาเซตละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากจริงๆชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะทุกคน ตัวนี้พี่มีแค่เซตเดียว เพราะฉะนั้นเลยจะไม่ขายแยกนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูแต่ละชิ้นเลยนะคะ เซตนี้รบกวนแคปรูปที่มันน่าเป็นเซตมานะคะ ถ้าจะสั่งซื้อมีเซตเดียว เซตตัวแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมากทุกคน สวยมากจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูความ slow ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้คือยังไม่ขึ้นมาเลยค่ะ เนื้อ slow มากจริงๆ ต่อมานะคะจะเป็นนี่เลย อันนี้คือความพรีเมียมของ Cafe de N เลยนะคะทุกคน ใครที่เก็บ Cafe de N เยอะๆ แต่ไม่มีพรีเมียมเลยคืออืมอืมอืมไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นสีครีมนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นสีแบบช็อกโกแลตค่ะ เป็นสีแบบสลับระหว่างช็อกชมช็อกชมช็อกชมแบบนี้ราดแบบวิปครีมสีชมพูแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ อืม ดีมากนะคะอันนี้ให้เป็นความ slow ที่จะให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ราคาเซ็ตละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ขออนุญาตไม่ขายแยกนะคะ เนื่องจากว่าน้องมีเซตเดียวและพรีเมียมมากนะคะ แคปรูปได้เลยสำหรับลูกค้าที่จะซื้อ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้พี่ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ว่าจะเรียกน้องเป็นเค้กดีไหมนะคะ แต่ว่าน้องก็คือหนึ่งใน Cafe de N Premium นะคะ ก็หน้าตาน้องก็จะแบบแบ๊วๆแบบนี้เลยทุกคน ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใครรับเป็นเซตแบบนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทประหยัดไปอีกนะคะ ซึ่งปกติชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างเป็นลายเส้นนะคะ ใครรับแยกชิ้นนะคะ แคปรูปสีที่ต้องการมาเลยทุกคน ตัวนี้จะบอกว่าน่าจะเป็นตัวที่ slow ที่สุดของ Cafe de N Premium แล้วนะคะ เพราะเห็นไหมเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ อืมนะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นสีช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้ แคปรูปได้เลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใครรับเป็นเซตเซตละสองร้อยห้าสิบ บาท แคปรูปมาเลยจ้า อันนี้นะคะจะเป็นทางด้านของ Cafe Dien Premium นะคะ ก็คือความพรีเมียมแท็กแดงราคาตัวนี้ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ที่เราเคยขายนะคะ อันนี้คือพรีเมียมนะคะ Cafe Dien Premium ทำออกมารู้สึกจะรอบเดียวนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบแพนเค้กที่มีราดซอสข้างบนกับสตรอเบอรี่นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ทุกชิ้นนุ่ม slow นุ่ม slow จริงๆ แล้วก็ถ้าใครรับเป็นเซตเซตละ สามร้อยหกสิบ บาท สามารถแคปรูปไปได้เลยแปลว่าประหยัดไปอีก สามสิบ บาทเลยนะคะ จากที่เคยขายชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบ เลยนะทุกคน คือซื้อชิ้นเดียวแพงกว่าซื้อทั้งเซตอีกนะคะ สีแรกจะเป็นสีแบบขนมปังและราดซอสช็อกโกแลตนะคะ เห็นความ slow นี้ไหมคะ slow มากๆเลย มีอ่าครบทุกอย่างนะคะ น่ารัก และต่อมานะคะจะเป็นสีชมพูค่ะ เป็นสีชมพู slow มากนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ถ้าใครรับแยกชิ้นแคปรูปสีที่จะสั่งมา แต่ถ้าใครรับแบบเป็นเซตนะคะ ให้แคปรูปเป็นเซตมานะคะ ต่อมาจะเป็นสีขนมปังราดซอสขาวค่ะ แต่ขนมปังเขาก็จะอ่อนกว่าแบบสีช็อกโกแลตนะ อันนี้คือสวยมากๆนะคะ แคปรูปไปได้เลยนะคะสำหรับ Cafe Dien Premium เพราะว่าจำนวนมีจำกัดมากๆ และราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวคาบิบาราซังนะคะ เป็นตัว อืมคาบินั่นแหละทุกคน <laughs> แต่เป็นตัวที่เขาทำมาพิเศษนะคะ คือแท็กก็ใหญ่น่ารักนะคะ ตัวสกุชี่คือนุ่ม slow มากจากที่ไม่ค่อยนุ่ม slow เลย มีสองสีนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใครรับเป็นเซตเซตละ สองร้อยห้าสิบ สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะ ถ้ารับเป็นเซตสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็รับเป็นเซตก็จะประหยัดกว่าเนาะ ส่วนใครรับเป็นชิ้นแคปรูปชิ้นที่ต้องการซื้อไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองแล้วก็ตัวคาปิเป็นสีเอ่อน้ำตาลนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวสีขาวเหรอ ตัวสีอันนี้สีช็อกโกแลตแล้วก็คาปิเป็นสีขาวค่ะ slow มากๆนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรที่ slow มาก สามารถแคปรูปไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Lucio Squishy นะคะ เป็นแท็กของ Lucio นั่นเองนะคะ จะเป็นแบบถ้วยไอติมสองสี ซึ่งถ้าใครจะรับนะคะ สีน้ำตาลเนี่ยจะไม่มีขายแยก ต้องซื้อเป็นเซตเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะราคาเซตละ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าใครรับแยกชิ้นชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ ก็ถูกมากๆ แต่ว่าแยกชิ้นเนี่ยจะมีแค่สีขาวนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันสวยมากทุกคน texture ดีทุกรายละเอียด ดูนะคะ แล้วก็เขาก็มีความ slow นะคะทุกคน ไม่ใช่ไม่มีนะ มีความ slow นี่ นี่เป็นตัวสีชมพูค่ะ เห็นไหม เขา slow นะคะ ใครจะรับแยกชิ้น หนึ่งร้อยสิบ บาท สามารถแคปรูปสีชมพูไปได้เลยนะคะ ตัวสีน้ำตาลไม่มีขายแยกนะ ต่อมานะคะจะเป็น Lucio ครัวซองสอดไส้ด้วยนะคะ อันนี้หายากมากทุกคน คือเราแบบจำไม่ได้แล้วว่าขายเท่าไหร่ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยแหละนะคะ อันนี้นะคะเราจะขายแค่ชิ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เซตละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ถูกมากเลยนะคะ แล้วให้ดูรายละเอียดสวยงามจริงๆ ดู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 สวยมาก อืม แล้วอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง สวยมาก สวยแบบสวยมากนะคะ มีสองสีนะคะ ใครรับสีไหนครับรูปไปได้เลย อันนี้เป็นสีแบบขนมปังนะคะ สอดไส้สวย สวยแบบสวยอะ่ะ เออ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นสีแบบช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็คือเขา slow นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ slow นะ เออ เขา slow อุ้ย เขา slow นะคะ นี่ นี่จะเป็น tag เขานะคะ ต่อมาเป็นแก้วกาแฟลูซิโอในตำนานนะคะ อันนี้คือในตำนานจริงๆนะ ใครเป็นสาวกสกุชชี่รุ่นแรกๆคือต้องรู้จักเพราะมันดังมากนะคะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบ บาท ใครรับเป็นเซตเซตละสองร้อยบาท แต่แจ้งไว้ก่อนว่าสีขาวไม่มีขายแยกนะคะ สีที่ขายแยกจะมีแต่สีชมพูเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้สีขาวด้วยแนะนำรับเป็นเซตเลยประหยัดกว่าด้วยแล้วก็ได้ครบทั้งสองสีเลยนะคะ แล้วก็ใครรับชิ้นเดียวนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาท สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะ แล้วแจ้งไว้ก่อนว่าตัวนี้เขา slow นะคะ เขา slow เลยนะทุกคนคือแบบค่อนข้าง slow เลยอะสำหรับสกุชชี่รุ่นเก่าแล้วเป็น tag นะคะ เนี่ย คือเนื้อแน่นและ slow คือน่ารักคือดื้อ <laughs> นี่ก็จะเป็น tag ค่ะ ต่อมานะคะนี้เป็นตระกูลชีสเค้กราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นของนิกทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ มีสติกเกอร์ทุกชิ้นนะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าให้รับครบเซตนะคะ ราคาเซตละสามร้อยหกสิบบาท ซึ่งแปลว่าประหยัดไปสี่สิบบาทเลย คุ้มมากๆ แล้วก็ทุกชิ้น ใครที่ไม่เปิดใจให้กับของ tag จริงๆ ทุกคนมัน slow มาก อืม tag ก็จะเหมือนกันทุกชิ้นนะคะ ส่วนใครจะรับแยกชิ้นนะคะ เดี๋ยวแคปรูปสีที่ต้องการไปได้เลย อันนี้จะเป็นเหมือนชีสเค้ก original นะคะ นี่ทุกคน slow อ่ะ slow แบบ slow มากนะคะ เห็นไหม slow นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นแบบสีชมพูนะคะ เป็นชีสเค้กสตรอเบอรี่เนื้อเนียนมาก slow ทุกชิ้นเลย เอาสีไหนแคปรูปไปได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นแบบช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตชีสเค้กเหรอ แบบดีนะคะ สวยอะสวยมาก แล้วก็ slow มากด้วยนะคะ และสีสุดท้ายนะคะจะเป็นแบบบลูเบอรี่ชีสเค้กค่ะ ดูชีสเค้กเนียนมากเลยทุกคน <laughs> นี่นะคะ slow ค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นจัมโบ้โดนัทแซมมี่ค่ะทุกคน tag จะเป็นแซมมี่แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากทุกคน ดูดูดูอุ้ย <laughs> ดูดูดูมีทั้งหมดสามสีนะคะ ราคาแยกชิ้นชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท ใครรับเป็นเซตเซตละสามร้อยบาท ซึ่งแปลว่าประหยัดไปสามสิบบาทเลยคุ้มมากนะคะเรามาดูตัวนี้กันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีช็อก เอ้ยไม่ใช่สีกาแล็กซี่นะคะ ใครรับแยกชิ้นรับชิ้นไหนครับรูปชิ้นนั้นไปนะคะ ต่อมาจะเป็นสีแบบรุ้งรุ้งอะไรอย่างนี้ น่ารัก แล้วสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีแบบชมพูชมพู และทุกชิ้นคือ slow และชิ้นใหญ่มากนะคะ ส่วนใครรับเป็นเซตสามร้อยบาทนะคะ สามารถแคปรูปไปได้เลยนะคะ คุ้มมากๆถ้ารับเป็นเซตเนาะมันประหยัดไปสามสิบบาทเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทคาเฟ่เดียนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นที่แบบราดซอสแบบทั้งชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทเหมือนกันนะคะ ถ้าใครรับเป็นเซตเซตละสองร้อยบาท จะมีเป็นแบบหน้าเป็นแยมส้มอะไรอย่างนี้ slow นะคะ ข้างหลังเป็นช็อกโกแลตค่ะ ไปดูบีบข้างหลัง บีบข้างหลังก็คือฟิน <laughs> ต่อมานะคะจะเป็นราดแบบสตรอเบอรี่หรือราสเบอรี่นะคะ ไม่ค่อยแน่ใจสี แล้วข้างหลังก็จะเป็นสีนี้ค่ะ สวยมาก นี่นะคะ ใครรับเป็นเซตแคปรูปเป็นเซตไปได้เลย ใครรับแยกชิ้นรับชิ้นไหนแคปรูปชิ้นนั้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักอะซื้อเถอะ <laughs> ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทคาเฟ่เดียนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบ slow มากนะคะ <laughs> มีเป็นราดซอสช็อกโกแลตกับราดซอสสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้นะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบบาท ถ้าใครรับเป็นคู่คู่ละสองร้อยบาทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ มีลายเส้นนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ มาดูความ slow กันเลย slow มากเลยเนาะ เออ ทำไมเขาทำมา slow ขนาดนี้นะคะ ใครรับชิ้นแยกนะคะ รับชิ้นไหนแคปรูปชิ้นนั้นไปได้เลย อันนี้เป็นสีแบบราดซอสช็อกโกแลตนะคะ อีกอันนึงเป็นราดซอสสตรอเบอรี่ค่ะ รับชิ้นไหนแคปรูปไปได้เลย ใครรับเป็นเซตแคปรูปเป็นเซตไปได้เลยค่ะ